อยากได้สร้อยคอนะคะ อันนี้คือพร้อมส่งเลยนะคะ1ชิ้นถ้วนนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสั่งได้เนาะ ตัวนี้เนี่ยขออนุญาตบวกค่าแรงเพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้มาในแนวแบบงานสองสี แล้วก็ตัวนี้นะคะ ค่าแรงอาจจะสูงกว่างานธรรมดาทั่วไปนะคะ เพราะว่างานสองสีเราทราบกันอยู่แล้วเนาะว่าตัวเขาอ่ะจะชุบทองคำขาวใช่ไหมคะ ก็จะทำให้แบบมันมีความแบบสูงของตัวลวดลายด้วยนะคะ เนื่องจากว่าค่าแรงช่างนะคะนั่นเองนะคะ
ค่าแรงสั่งอาจจะมาสูงหน่อย
ช่างนะคะ
สั่ง
ช่างอาจจะมาสูงหน่อยนิดนึงนะจ๊ะ หรือว่าถ้าใครชอบเป็นแบบสไตล์หัวใจนะคะ หรือว่าสไตล์แบบงานลงยาวหวานๆหน่อยนะคะ คือเน้นหาลายแปลกๆใหม่ๆนะคะ นี่เลย สไตล์ประมาณนี้ไม่ตกค่ะพี่ ของที่อื่นคือไม่ทราบเนาะ แต่ว่าของที่ร้านนะคะ น้องรับเท่ากันหมดนะคะ เวลาพี่มาขายเทิร์นคืนนะคะ จะลงยา จะติดพลอย จะงานแฟชั่นต่างๆนะคะ ได้ราคารับซื้อเท่ากันหมดนะคะ พี่เลิฟไลฟ์นะคะ 1 สลึงอยู่ที่ 8,800 เริ่มต้นนะจ๊ะคุณพี่นะคะ วันนี้เราจัดโปรให้พิเศษเลยนะคะ ว่างจากการเก็งหวยแล้วก็ เข้ามาดูไลฟ์กันก่อนนะคะ เผื่อได้ลายสวยๆนะคะ เผื่อเย็นนี้ได้โชคใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่หวยออกแล้วตอนเนี้ย
ใช่เอาออกแล้วเหรอเนาะ
หวยออกแล้วใช
ใครมาดูไลฟ์ก็ขอให้เฮงๆนะคะ
่
พี่เนาะ งวดนี้นะจ๊ะเฮงๆรวยๆนะคะ
ถูกแล้วก็มาซื้อทองร้านเราได้นะ
<laughs> พูดได้ไหมวะ ใช่ค่ะเผื่ออยากจะมาอุดหนุ่นสัก5
ใช่ใช
บาท 10 บาทนะคะคุณพี่ น้องจะได้จัดคิวเตรียมให้ได้นะคะ
มันก็พอๆกันกับเส้นความยาว16ประมาณนี้เลยเพราะว่าส่วนใหญ่งานมีจี้เนี่ยเขาจะไม่ต่ำกว่านี้แน่นอนเพราะว่าถ้าต่ำกว่าตัวจี้มันจะไม่เห็นเวลาใส่ออกมาจะไม่สวยนะคะเนี่ยค่ะเขาจะทำระดับมาเพื่อให้โชว์จี้พอดีนะคะแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะน่ารักนะคะห้อยแบบระยะระยะนิดนึงนะคะ
ใช่
เนาะ ประมาณกี่แล้วเนี่ย 3 4 18 นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนนะคะว่า
ไปดูออเดอร์
มีสินค้าของใค่รนะคะ
ใช
ที่ต้องเตรียมแพ็ควันนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยว
เพราะว่าเดี๋ยวใกล้ใกล้เวลาไปส่งของแล้วใช
ใกล้เวลาจะไปส่งของแล้วนะคะ
่
แต่ว่าถ้าในช่วงนี้เนี่ย ในช่วงประมาณเนี่ย ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนี้นะคะ มีลูกค้าคนไหนเนี่ย สั่งเข้ามาเพิ่มนะคะ ก็
อ่ะอันนี้จะเป็นงานสร้อยคอ1บาทนะคะสร้อยคอ1 บาทความยาวอยู่ที่ 18นะคะพี่นิดสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ พี่นิดสวัสดีจ้า
อ่ะอันนี้นะคะน้ำหนัก1บาทนะอันนี้เริ่มต้นกันที่ความยาว18นะคะ18เนี่ยก็จะมีลวดลายเป็นงานลายดิสโก้นะคะรอบนี้มีดิสโก้เข้ามาแล้วนะดิสโก้1บาทนะคะแล้วก็จะเป็นงานเลสคล้ายๆงานเลสบิดนูนนะคะจะเป็นงานแบบว่าเลสบิดตะไบนิดนึงเนาะแล้วก็จะเป็นงานเบนซ์นะคะ เป็นงานเบนซ์ขั้นปีเสียนะคะแต่งปีเสียด้านข้างเนาะแล้วก็จะเป็นงานโซ่กล่องค่ะโซ่กล่องตัวนี้เนี่ยจะเป็นงานสองสีด้วยนะคะเป็นงานชุบสีทองคำขาวนะคะแล้วก็จะเป็นงานเบนซ์นะคะตกแต่งลายปล้องนะคะปล้องติดเพชรนะคะแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ เบนป้องตัวนี้สวยสวยเลยนะคะ
ใช่ สวย